ปี 2026 มาถึงพร้อมกับการเปิดตัวรถสปอร์ตขนาดกระทัดรัดที่ทุกคนรอคอยอย่าง Toyota GR86 รุ่นใหม่ซึ่งเป็นผลลัพธ์จากความร่วมมือระหว่าง Toyota และ Subaru ที่เน้นการขับขี่สนุกน้ำหนักเบาและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยม GR86 รุ่นปี 2026 ได้รับการปรับปรุงทั้งในด้านดีไซน์ เครื่องยนต์เทคโนโลยีและความปลอดภัยเพื่อให้ตอบโจทย์ทั้งผู้ขับขี่ทั่วไปและนักขับที่หลงใหลในความเร้าใจของรถสปอร์ตขับหลัง ในวิดีโอนี้เราจะพาไปรีวิวอย่างละเอียดเกี่ยวกับสเปคและฟีเจอร์ของ 2026 Toyota GR86 พร้อมเหตุผลว่าทำไมรถรุ่นนี้จึงน่าจับตามองที่สุดในปีนี้ Toyota GR86 2026 ยังคงรักษาความเป็นรถสปอร์ตขับเคลื่อนล้อหลังที่แท้จริง ตัวถังออกแบบใหม่ให้มีความโฉบเฉี่ยวมากขึ้น เส้นสายคมและมีความสปอร์ตแบบญี่ปุ่นที่ชัดเจน ฝากระโปรงหน้าต่ำและฐานล้อกว้าง ช่วยเพิ่มความมั่นคงในการเข้าโค้ง ส่วนช่องดักลมด้านหน้าและดิฟฟิวเซอร์หลังถูกออกแบบให้มีประสิทธิภาพทางอากาศพลศาสตร์สูงสุด ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วที่มาพร้อมยางมิชลินไพลอตสปอร์ต 4 ให้การยึดเกาะถนนได้ยอดเยี่ยม ส่วนภายในห้องโดยสารได้รับการปรับแต่งให้หรูหราและทันสมัยขึ้น เบาะนั่งสปอร์ตแบบหุ้มหนังอัลกันตารารองรับสรีระได้ดีในทุกจังหวะการขับ หัวใจสำคัญของ GR86 2026 คือเครื่องยนต์บ็อกเซอร์ 4 สูบนอนขนาด 2.4 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 240 แรงม้าและแรงบิดสูงสุด 250 นิวตันเมตร ซึ่งมากกว่ารุ่นก่อนอย่างชัดเจน การตอบสนองของคันเร่งรวดเร็วและรอบเครื่องขึ้นไว ระบบส่งกำลังมีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีดสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการควบคุมด้วยตัวเอง และเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดพร้อม Paddle Shift สำหรับการขับขี่ที่ราบรื่นและทันสมัย ระบบขับเคลื่อนล้อหลังยังคงเป็นเอกลักษณ์ที่ทำให้ GR86 มีความสนุกในการขับขี่ทุกโค้งทุกทาง การปรับจูนช่วงล่างในรุ่นนี้ถือว่ามีความสมบูรณ์แบบมากขึ้น วิศวกรของโตโยต้าได้ปรับปรุงระบบกันสะเทือนหน้าแบบ MacPherson Strut และหลังแบบ Double Wishbone ให้มีการตอบสนองที่เฉียบคมและคุมตัวถังได้มั่นคงมากขึ้น ในขณะเดียวกันยังคงให้ความนุ่มนวลพอที่จะใช้งานได้ในชีวิตประจำวัน พวงมาลัยไฟฟ้าแบบใหม่ให้ความแม่นยำสูง ช่วยให้ผู้ขับรู้สึกถึงการยึดเกาะของล้ออย่างเป็นธรรมชาติ ภายในห้องโดยสารของ GR86 ปี 2026 มีการยกระดับด้านเทคโนโลยีอย่างชัดเจน หน้าจอเรือนไมล์ดิจิทัลขนาด 7 นิ้วแสดงข้อมูลแบบสปอร์ตมีโหมด track สำหรับการขับในสนามแข่งที่สามารถบอกแรง G และรอบเครื่องได้อย่างละเอียด ส่วนระบบ Infotainment หน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงคุณภาพสูงจาก Pioneer ที่ให้เสียงใสคมชัดแผงควบคุมกลางออกแบบให้ใช้งานง่าย และเน้นความเรียบหรูสไตล์ญี่ปุ่น ในด้านความปลอดภัย Toyota GR86 2026 มาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense ที่รวมฟีเจอร์ช่วยขับขี่ต่างๆ เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน และระบบช่วยเบรกฉุกเฉินทำให้รถสปอร์ตคันนี้ไม่เพียงแต่น่าขับเท่านั้น แต่ยังปลอดภัยในทุกการเดินทาง สิ่งที่ทำให้ GR86 แตกต่างจากคู่แข่งอย่าง Mazda MX-5 หรือ Nissan Z คือความสมดุลระหว่างราคาที่เข้าถึงได้และประสบการณ์การขับขี่ที่เต็มไปด้วยความสนุกโตโยต้าตั้งใจสร้าง GR86 ให้เป็นรถที่ขับจริงสนุกจริง โดยไม่ต้องพึ่งแรงม้าจำนวนมาก แต่ใช้การกระจายน้ำหนักที่สมดุลและระบบขับหลังแท้ๆ เพื่อให้ผู้ขับสัมผัสถึงการควบคุมที่บริสุทธิ์ GR86 ยังมีน้ำหนักเพียงประมาณ 1,270 กิโลกรัม ซึ่งเบากว่าหลายรุ่นในกลุ่มเดียวกัน ช่วยให้การตอบสนองในการเลี้ยวและการเร่งมีความคล่องตัวสูงสุด ในแง่ของประสบการณ์ขับจริง ผู้ที่ได้ทดลองขับ GR86 2026 ต่างยืนยันว่ารถรุ่นนี้ให้ความรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวระหว่างคนกับเครื่องยนต์ ระบบกันสะเทือนที่แน่นหนาแต่ไม่แข็งจนเกินไป การกระจายแรงบิดที่สมดุลระหว่างล้อหลังสองข้างทำให้การดริฟต์และการเข้าโค้งเป็นไปอย่างมั่นใจ เสียงเครื่องบ็อกเซอร์ที่ดังก้องอย่างมีเอกลักษณ์ก็เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ที่ทำให้ GR86 น่าหลงใหล นอกจากสมรรถนะและดีไซน์แล้วโตโยต้ายังให้ความสำคัญกับความทนทานและการบำรุงรักษาที่ง่าย ซึ่งเป็นจุดแข็งของแบรนด์เสมอ GR86 ใช้เทคโนโลยีที่พิสูจน์แล้วจากรุ่นก่อน แต่ปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ทำให้เหมาะทั้งกับผู้เริ่มต้นเข้าสู่โลกของรถสปอร์ตและผู้ที่ต้องการรถสนุกขับในงบประมาณไม่เกินไป ท้ายที่สุด Toyota GR86 ปี 2026 คือการผสมผสานระหว่างความคลาสสิกและเทคโนโลยีสมัยใหม่อย่างลงตัว มันคือรถที่ไม่เพียงแต่จะทำให้คุณยิ้มทุกครั้งที่เหยียบคันเร่ง แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความหลงใหลในการขับรถอย่างแท้จริง หากคุณกำลังมองหารถสปอร์ตที่ขับสนุก ราคาไม่เกินเอื้อม และมีดีไซน์ที่โดดเด่น GR86 คือคำตอบที่คุณไม่ควรพลาดอย่าลืมกดติดตามช่อง Ahsan's Garage เพื่อรับชมรีวิวรถใหม่ล่าสุดและคอนเทนต์พิเศษอีกมากมายที่จะทำให้คุณไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวในโลกยานยนต์